รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 และผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซี น้ำแร่ธรรมชาติตราช้าง บริษัทไตรเอ็นโทเอเน็กจำกัด ร่วมกับ บริษัท S&C Emporium จำกัด โดยชิมไปบ่นไป เต็มใจเสนอ ยกขยี้ตี 4:40 ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรม การอยู่การกินที่เชิดชูอัตลักษณ์ไทย
เป่ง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 ตี 4แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ยกโขยงยกขยี้ตี 4:40ครับผมนะครับเจอกับผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มนะครับ แน่นอนครับ ผมจะต้องมีอาหารรสเด็ดนะครับ เมนูเด็ดจากร้านดัง จะเป็นร้านไหนอย่าลืมติดตามชมนะครับ และผมจะพาไปทัวร์ตลาดที่ไหน หรือว่าเชฟปึงของเราจะรังสรรค์เมนูอะไร ติดตามชมให้ดีนะครับ และช่วงแรกของเราเป็นช่วงยกโขยงติดดาวครับ เมนูเด็ดจากร้านไหนไปดูกันเลยครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับ
แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
ยกโขยงติดดาวครับ อย่างที่บอกคุณผู้ชมเอาไว้นะครับ ว่าส่งตรงจากร้านเลยนะครับ Delivery ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงมาตรการที่ต้องเฝ้าระวังอยู่กับบ้านกันแบบนี้นะครับ ผมสั่งจากร้านนี้ครับเสบียงบ้านครับผม นี่ คุณผู้ชมครับ เป็นของสดๆนะครับ แพ็คซีลมาเป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นปลาอินทรีนะครับผมก็มีปลาทูต้มหวานนะครับ สามารถเวฟแล้วได้เลย แล้วก็มีหมึกไข่ต้มหวานนะครับสองเมนูนี้สามารถเวฟแล้วก็รับประทานได้เลยนะครับ แล้วก็มีปลาเก๋าแดดเดียวนะครับคุณผู้ชมเนี่ยง่ายๆเลย ส่งแพ็คตรงมาถึงบ้านคุณ คุณจะทอดคุณจะทำอะไรก็ได้เลยนะครับ แล้วก็มีเมนูที่สามารถเวฟและทานได้อ่ะขออนุญาตนะครับชิมให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ขออนุญาตเปิดแมสนะครับ ตามมาตรการครับ ต้องฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือก่อนนะครับ จริงๆแล้วง่ายมากเลยนะครับ แค่ฉีกซองนะครับ ที่ซีลเอาไว้นะครับ เทใส่จานแล้วเข้าไปเวฟนะครับ ก็จะได้แล้วนะครับ นี่เป็นหมึกไข่ต้มหวาน เป็นลักษณะของหมึกกระตอยนะครับ ที่ปรุงสุกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อร่อยมากๆครับคุณผู้ชมครับ หมึกไข่ต้มหวาน เป็นหมึกไข่จริงๆครับ แล้วตัวหนึ่งเนี่ย ตัวเล็กๆ พอดีคำนะครับ และการที่เขาทำเป็นสำเร็จรูปแบบนี้นะครับ สะดวกสบายอย่างยิ่งเลยนะครับ ถ้าคุณเนี่ยมีข้าวสวยร้อนๆนะครับ ผมว่าเข้ากันได้ดีเลยนะครับ ฝากด้วยครับกับร้านเสบียงบ้านนะครับ ผมขออนุญาตชิมนี่ก็คือปลาทูต้มหวานนะครับทูต้มหวานนะครับ ก็สำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะครับ คือจะบอกว่าถ้าสำเร็จเนี่ยมันดูไม่น่ารับประทานหรือเปล่าเขาทำสดๆใหม่ๆนะครับ โทรสั่งได้เลยนะครับปลาทูต้มหวาน ขออนุญาตลองชิมนะครับ อร่อยมากๆครับคุณผู้ชมครับปลาทูต้มหวานนะครับรสชาติกำลังดีนะครับไม่หวานจนเกินไปครับก็เป็นหวานเค็มนะครับแล้วก็มีความสดของตัวปลาทูเนื้อยังแน่นอยู่เลยนะครับก็ถือว่าสุดยอดครับติดดาวให้เลยครับฝากไว้ด้วยครับกับร้านเสบียงบ้านนะครับช่องทางการติดต่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นทางด้านล่างนี้นะครับ โทรไปสั่งได้เลยนะครับรับรองนะครับความอร่อยส่งตรงถึงบ้านคุณนะครับโทรไปได้เลยนะครับมีจะไปดูใน IG เขาก่อนก็ได้ Facebook เขาก็มีเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เสบียงบ้านครับผม และขอฝากอีกหนึ่งร้านก็แล้วกันนะครับเมื่อกี้ผมโทรสั่งตรงเขาบอกว่ามาถึงพอดีเดี๋ยวให้ดูเลยครับว่าเป็นเมนูอะไรครับ ยกโขยงติดดาวให้เลยครับกับร้านนี้โอปะปูไข่ดองระยองฮิโอ้โหคุณผู้ชมดูสิครับปูไข่ของเขานี่ไข่เยอะมากๆเลยนะครับเขาเรียกว่าไข่มันจุกๆเลย สุดยอดครับบอกได้เลยว่าน้ำลายผมมันไม่ไหวแล้วครับจะไหลทะลุแมสอยู่แล้วครับเนี่ยขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับลองชิมเลยดีกว่านะครับถอดแมสก่อนนะครับ ครับ ฉีดแอลกอฮอล์ที่มือนะครับตามมาตรการป้องกันโควิด -19 โอ้โหคุณผู้ชมครับอยากจะบอกว่าน่ารับประทานมากๆเลยนะครับตอนนี้ผมก็ล้างมือไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ส่งมาให้ผมชิมเนี่ย5อย่างด้วยกันนะครับ ผมได้ชิมคุณได้ชมนะครับกับร้านโอปะปูไข่ดองระยองฮินะครับผมเมนูแรกก็เป็นปูไข่ดองนะครับมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะครับผมแล้วก็มีแซลมอนโอ้โหมีหอยแครงนะครับแล้วก็มีกุ้งนะครับ กุ้งดองนะครับและทางร้านของเขานะครับบอกไว้เลยว่าเน้นสดเน้นสะอาดเน้นอร่อยผมว่าเข้าไปดูที่ร้านของเราได้เลยนะครับและสนใจโทรสั่ง Delivery ส่งตรงถึงบ้านเบอร์นี้เลย โทรไปได้เลยนะครับรับรองความอร่อยยกโขยงติดดาวให้ครับนะขอชิมเลยนะครับ
ขออนุญาตเล่นกระดองก่อนเลยนะครับ อะไรครับเนี่ย โอ้ ครับ
ที่สำคัญนะครับ น้ำจิ้มเขาบอกว่าน้ำจิ้มร้านเขาเนี่ยเป็นน้ำจิ้มรสเด็ดครับ โอ้ยคุณผู้ชม คุณผู้ชมโอ้โหนี่ข้าวร้อนๆนะนี่ คำใหญ่ๆแบบนี้ ขอสักสองคำแล้วกัน โอ้ยคุณผู้ชมครับ ไข่ดองแบบเยิ้ม เยิ้มมาก อร่อยต้องขอยืมพี่โชเล่มาเลยนะครับอร่อยจริงๆครับ น้ำจิ้มเด็ดมาก นี่ครับ น้ำจิ้มเขาเนี่ยเข้าไปทีแรกก็คือเปรี้ยวก่อนนะครับเปรี้ยวกลมกล่อมสามรสนะครับแล้วตบท้ายแบบมีความเผ็ดหน่อยนะครับเพื่อผสมผสานแล้วก็ดับแบบ ความดองของเขาที่เขาดองเค็มๆมานะครับก็เข้ากันได้ดีมาก ที่เด็ดครับ ข้าวสวยร้อนๆนะคุณผู้ชม สุดยอดนี่ตื่นมาเจอแบบนี้น้ำลายสอเลยใช่ไหมครับโทรไปสั่งเลยครับรายละเอียดอยู่ทางด้านล่างนะครับหรือเข้าไปดูที่ Facebook ทางร้านก่อนได้เลยนะครับโอปะปูไข่ดองระยองฮีครับผมอ่ะคุณผู้ชมครับและช่วงหน้านะครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวตลาดที่ไหนและเชฟของผมเนี่ยจะรังสรรค์เมนูอะไรให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับอย่าลืมติดตามชมกันนะครับตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณร้านเสบียงบ้านครับและขอขอบคุณร้านโอปะปูไข่ดองระยองฮินะครับที่ส่งเมนูอร่อยๆแบบนี้มาให้ผมได้ชิมนะครับให้คุณได้ชมด้วยขอบคุณมากนะครับ
ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวัน
สดจริง สะอาดจริงที่บิ๊กซี
ดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้
กลับเข้าสู่ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงวันนี้ครับผมจะพาไปที่ตลาดไหนอันแน่อยากรู้แล้วใช่ไหมครับถ้าอยากรู้ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านใครตื่นมาดูยกโขยงยกขยี้ขอให้รวยถูกหวยเบอร์ย้ายใหญ่ปลอดภัยจากโควิดกันทุกคนเลยนะคะและตลาดที่เราพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทริปกันในวันนี้ก็อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญของประเทศไทยตลาดที่เราพามาเที่ยวก็คือตลาดเทศบาลนครภูเก็ตนั่นเองตลาดสดที่รวบรวมสินค้าไว้มากมายทั้งอาหารสดอาหารแห้งโดยตลาดเนี่ยแบ่งเป็นโซนๆค่ะมีทั้งโซนผักนะคะอยู่ด้านล่างอาหารทะเลเนื้อสัตว์อยู่ด้านบนใครอยากได้สินค้าประเภทไหนเดินเลือกซื้อหากันในตลาดแห่งนี้มีครบครันอย่างแน่นอนเพราะว่าตลาดแห่งนี้นะคะอยู่ใจกลางเมืองภูเก็ตเลยเป็นท่ารถที่จะเดินทางไปยังอำเภอต่างๆอีกด้วยจึงทำให้ผู้คนมากมายเข้ามาซื้อหาสินค้าในตลาดแห่งนี้กันนั่นเองใครไปท่องเที่ยวภูเก็ตอย่าลืมแวะไปซื้อหาของกินของใช้กันได้นะคะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะได้เวลาที่เชฟปึงจะต้องปรุงเมนูอร่อยอร่อยให้เราได้รับประทานกันแล้วแต่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนั้นไปดูคำตอบพร้อมกันกับเคล็ดลับจากปากซอยค่ะ
สำหรับเมนูวันนี้เป็นเมนูง่ายๆครับผมก็ทำเมนูเกี่ยวกับสมุนไพรครับผมสำหรับวันนี้ผมจะทำเมนู ไข่กะเพรามันกุ้งครับ ส่วนผสมของผมก็ง่ายๆครับผมก็จะใช้ไข่ไก่ครับแล้วก็กระเทียมพริกขี้หนู แล้วก็ใบกะเพรา และที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้ มันกุ้งเสวยครับตาพันท้ายนรสิงห์ครับผม ก่อนอื่นผมก็จะผัดไข่ขึ้นมาก่อนครับ อันนี้ผมจะเคาะไข่ลงไปแล้วก็ใส่เลยครับ อันนี้ไข่ผมจะทอด แล้วแต่ชอบครับใครชอบทานแห้งๆก็ทอดก็ผัดแห้งๆใครชอบทานแบบเละๆหรือแฉะๆก็สามารถ ทำได้เลยครับแล้วแต่ชอบเลยครับ อันนี้ผมจะพักทิ้งไว้ก่อนครับ ผมก็จะใช้กระทะใบเดิมนี่แหละครับแล้วก็ใส่กระเทียมครับ กับพริกขี้หนูครับ แล้วแต่ชอบครับ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มากชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยครับ อันนี้ผมจะใช้ไฟลักษณะไฟอ่อนๆหรือไฟปานกลางครับ อันนี้กระเทียมเริ่มหอมพริกเริ่มหอมแล้วครับขั้นตอนต่อไปครับผมก็จะใส่มันกุ้งครับมันกุ้งเสวยครับตาพันท้าย นรสิงห์ครับ หลังจากนั้นผมก็จะผัดต่อไปเรื่อยครับ อันนี้ผมก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอย ครับผม แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาครับ อันนี้ซอสกะเพราผมก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็จะปิดไฟเลยครับ เพื่อที่ไม่ให้ไข่มันแข็งเกินไปครับ ผมก็จะใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ใบกะเพราครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราเปิดไฟหรือเปิดแก๊สทิ้งไว้เนี่ยไข่มันจะสุกและจะแข็งไปครับมันจะไม่นุ่มครับ
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี้ยวหลบของอร่อยทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไปให้ครบยุคนี้ยกขยี้สดใสหากมัวนอนตื่น
เรียบร้อยแล้วครับเมนูเคล็ดลับความอร่อยจากปากซอยวันนี้ของผมเป็นเมนูง่ายๆในช่วงสถานการณ์อย่างนี้ครับผมเมนูไข่กะเพรามันกุ้งครับ
ไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ ตี 4:40 ที่ช่อง3สารนาติดตามสนุกสนานผ่านพบอาจจะมีหลายช่อง
วิธีทำง่ายๆนะครับ
ครับผมง่ายๆครับ
คือ
แต่เมื่อกี้ผมใส่นมจืดไปตอนนี้ผมจะต้องเพิ่มความหวานผมก็เลยใส่น้ำตาลครับ
อ๋อนะครับ
ถ้าใช้นมหวานแล้วน้ำตาลก็ไม่ต้องเลยครับ
นะครับอยู่ที่คุณผู้ชมเลือกนะครับและเจาะจงเฉพาะเป็นนมหนองโพดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนมโคแท้
ครับผม ครับผม
100% นะครับถูกหลักอนามัยอย่างแน่นอน
ชิมไป ยกขยี้ ตี 4:40
ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ต้นตระกูลผมแต่บางบันตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ทั่วแผ่นดินไทยยกโขยงฟอร์มใหม่ยกกันไป
อยู่ในช่วงชิมขโมงโฉงเฉงกับผมจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มและเชฟปึงครับสวัสดีครับเชฟปึง
สวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับเมนูเด็ดอะไรครับ
วันนี้ผมก็จะทำเป็นของหวานต้านโควิดครับผม
โอ้โหชื่อเมนูก็โอ้โหทันยุคทันสมัยเข้าเหตุการณ์สุดๆนะครับเมนูของหวานต้านโควิด
ครับผม ใช่ครับผม ครับผม
วัตถุดิบอะไรฮะ
เป็นเมนูวุ้นขิงนมสดครับชื่อเมนูครับ
กุ้นขิงนมสด
ครับผม
ครับมันเป็นยังไงครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับไปลองชมกันเลยฮะ
ส่วนผสมของผมก็มีผงวุ้นครับ มีน้ำตาลครับมีขิงแต่จะใช้ขิงสดก็ได้หรือจะใช้ขิงซองก็ได้แล้วแต่สะดวกครับสำหรับวันนี้ผมจะใช้ขิงซองครับ 100% ครับแล้วก็ผงวุ้นครับและที่ขาดไม่ได้ครับวันนี้ผมใช้นมหนองโพครับผม
นี่นะครับใช้นมหนองโพซะด้วย
ถ้าผมจะเพิ่มความหวานก็จะใส่น้ำตาลลงไปแต่ถ้าเกิดว่าผมใช้นมหนองโพรสหวานผมก็จะไม่เพิ่มน้ำตาลครับ
ครับผม
ครับผมส่วนผสมผมก็ใส่นี่เลยครับ นมลงไปก่อนเลยครับ
คือขิงนี่ช่วยในเรื่องของ
ขับลมครับหลายอย่างครับผมขับเสมหะครับผม
เห็นบางคนบอกว่าแบบเขากลัวโควิดแล้วก็ต้มน้ำขิงทานอยู่บ้านนะครับแต่วันนี้เรามารังสรรค์เป็นเมนูวุ้นขิง
ครับผม
นะครับคือตั้งไฟแล้วก็ใส่นมลงไปก่อนนะครับ
ใช่ครับผม
นี่ครับที่สำคัญนะครับเป็นนมหนองโพนะครับนมโคแท้ 100%
หลังจากนั้นครับผมก็เปิดไฟครับผม เปิดไฟครับผมขั้นตอนต่อไปครับผม ผมก็จะใส่ผงขิงครับผม อันนี้ผม
ก็ใส่นมนะครับแล้วก็ตั้งไฟนะครับให้ร้อนพอประมาณแล้วก็ใส่ขิงลงไป
ครับผม ครับผม
นะครับวันนี้เลือกเป็นขิงผงนะครับซึ่ง
ใช่ครับผม
เป็นขิงผงนะครับสะดวกสบายซื้อเก็บไว้ที่บ้านได้เลย
ครับผม ถ้าเกิดว่าใช้ขิงสดเราสามารถทุบลงไปในต้มลงไปในนมด้วยก็ได้ลงแม่พิมพ์เราถึงค่อยเอาขิงขึ้นมาครับแต่ว่าเพื่อความสะดวกรวดเร็วสำหรับวันนี้ครับ
อ๋อจะตำขิงใส่ลงไปก็ได้
เราจะ ใช่ครับผม
นะครับ
หลังจากนั้นผมก็คนให้เข้ากันครับผม
ครับ
แล้วตามด้วยผงวุ้นครับ
วิธีทำง่ายๆนะครับ
ครับผมง่ายๆครับ
คือ
แต่เมื่อกี้ผมใส่นมจืดไปตอนนี้ผมจะต้องเพิ่มความหวานผมก็เลยใส่น้ำตาลครับ
อ๋อนะครับ
ถ้าใช้นมหวานแล้วน้ำตาลก็ไม่ต้องเลยครับ
นะครับอยู่ที่คุณผู้ชมเลือกนะครับและเจาะจงเฉพาะเป็นนมหนองโพดีกว่านะครับเพราะว่าเป็นนมโคแท้
ครับผม ครับผม
100% นะครับถูกหลักอนามัยอย่างแน่นอนนะครับ
อันนี้น้ำตาลแล้วก็ผงวุ้นแล้วก็ผงขิงเริ่มละลายแล้วครับเพราะมีความร้อนตอนนี้เดือดแล้วครับตอนนี้
ครับ เดือดแล้วทำไงฮะ
หลังจากเดือดแล้วครับผมก็จะปิดไฟครับ ผมก็จะตักลงใส่ลงไปในแม่พิมพ์ครับ
ครับ
อันนี้เดือดแล้วครับผม
เดือดแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอันเสร็จขั้นตอนที่เราทำผงวุ้นนะครับแล้วก็ผสมผสานกับ
ครับผม ครับ
นมโคแท้ 100% ตราหนองโพนะครับ คุณผู้ชมครับคือในช่วง ล็อกดาวน์นะครับหรือว่า work from home นะครับก็ต้องอยู่กับบ้านนะครับเมนูแต่ละเมนูเนี่ยก็ทำซ้ำไปวนไปวนมาทำให้เรากินของ จำเจนะครับอยู่กับบ้านมันก็เซ็งมันก็เบื่อนะครับเปิดดูเราได้เลยนะครับกับยกโขยงยกขยี้ ตี 4:40 นะครับก็จะมีเมนูหลากหลายให้คุณผู้ชมได้ทำกันนะครับ ก็รับรองครับอร่อยอย่างแน่นอนนะครับ
ตอนนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะอัดลงแม่พิมพ์พักทิ้งไว้หรือถ้าอยากให้มันแข็งตัวเร็วเราก็สามารถนำไปไว้ในตู้เย็นก็ได้ครับแต่สำหรับวันนี้ผมก็ตั้งพักทิ้งไว้ก่อนครับ
อ๋อ
ให้มันแข็งตัวก่อนแล้วค่อยแกะออกจากแม่พิมพ์ลงจานแล้วก็พร้อมทานได้เลยครับ
ทิ้งไว้ได้เลยนะครับหรือจะไปแช่ตู้เย็นก็ได้นะครับก็ที่สำคัญเป็นนมหนองโพนมโคแท้
ครับผมครับผม
100% ปกตินี่ถ้าเราออกตลาดอย่างที่เราเคยทำกันมานะครับเราก็จะแจกนมหนองโพด้วยนะครับแต่ช่วงนี้นะครับก็ไปไหนก็ไม่ได้ตลาดก็ถูกปิดนะครับเราก็ขอความร่วมมือให้ทุกคนนะอยู่กับบ้านนะครับเราก็เลยแจกนมหนองโพกับพ่อแม่พี่น้องไม่ได้นะครับแต่สัญญาไว้นะครับว่านมหนองโพเนี่ยถ้าเราได้ออกไปสู่ตลาดเมื่อไหร่นะครับหรือว่าออกไปทำที่ตลาดเมื่อไหร่เราแจกแน่นอนครับสัญญาไว้เลยครับ
ครับ เรียบร้อยแล้วครับวุ้นของผมวุ้นขิงนมสดครับ
เอาละครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับวุ้นขิงนมสดครับผม
ครับผมอันนี้ผมจะตักพร้อมเสิร์ฟเลยครับ
เชิญเลยครับ เราทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีครับเมื่อกี้
คือแล้วแต่15 นาทีถ้าอยู่ในตู้เย็นมันก็จะแข็งตัวเร็วขึ้นครับถ้าอยู่อุณหภูมิข้างนอกนี่จะแข็งตัวช้าลงครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วครับผมจะเพิ่มความน่ารับประทานลงไปครับผมจะใส่นมสดลงไปครับ
โอ้
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับวุ้นขิงนมสดของผมครับ
ครับผมทำง่ายๆอยู่กับบ้านนะครับเพียงแค่คุณมีผงวุ้นแล้วก็มีนมหนองโพนมโคแท้ 100% นั่นเองนะครับก็ได้เมนูง่ายๆแบบนี้อยู่กับบ้านได้เลยครับเอาละครับต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ให้โอกาสเรานะครับได้ทำเมนูดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับและต้องขอขอบคุณเชฟปึงด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอย่าลืมติดตามชมครับเราสองคนนะครับได้ที่ยกโขยงยกขยี้ตี 4:40ครับเวลาเดิมเช่นเคยนะครับอยู่เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและเราจะรังสรรค์เมนูอะไรใหม่ๆให้คุณผู้ชมได้ชมกันก็ติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ
ตื่นแต่เช้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกขยี้ตี 4:40